แต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็กลายเป็นกระแสตรวจภูมิคุ้มกันหลังฉีดวัคซีน
ฮิตมากเลยค่ะช่วงนี้
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คงต้องไปดูน้องแต้วณฐพรแหละครับคุณผู้ชมครับเจ้าแม่นาคีซึ่งปลอดโควิดมาในทุกรอบคือน้องแต้วเนี่ยไปตรวจโควิดและปรากฏว่าน้องแต้วตรวจภูมิด้วย ถ้าจะเปรียบเทียบให้ดูของน้องแต้วเนี่ยตรวจวันที่สิบเจ็ดเดือนหก ก็คือเดือนมิถุนาคือคุณผู้ชมฮะน้องแต้วเนี่ยฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเข็มนะครับปรากฏว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือฝั่งซ้ายตัวหนังสืออาจจะเล็กนิดนึง ตรวจได้ภูมิคุ้มกัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดสี่ อันนี้คือหลังจากที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มอยู่แล้วนะฮะภูมิขึ้นพันกว่า แต่ปรากฏที่เป็นประเด็นเพราะ พอน้องแต้วมาตรวจอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยล่าสุดปรากฏว่าภูมิกลับลดลงก็คือเป็นใบตรวจฝั่งขวา เหลือ หนึ่งพันเก้าสิบแปดจุดห้า ก็คือผ่านไปสิบเอ็ดวันอ้าวภูมิกลับลดลงอันนี้คือของน้องแต้ว
ค่ะ
ยกตัวอย่างอีกท่านหนึ่งคุณบุ้งใบหยกคุณบุ้งใบหยกเนี่ยไปตรวจเหมือนน้องแต้วเลยคุณผู้ชมฮะคือวันที่สิบเจ็ดเดือนมิถุนา น่าจะเป็นการตรวจอีกระบบหนึ่งคือมีหน่วยเนี่ยไม่เหมือนกันหน่วยของน้องแต้วเขาจะเป็น เอ ยู สแลช เอ็ม แอล แต่หน่วยของคุณบุ้งเนี่ยเป็น ยู สแลช เอ็ม แอล
ค่ะ
แต่ค่าก็ลดลงอีกเหมือนกันก็คือตรวจวันที่สิบเจ็ดเนี่ยได้ค่าออกมาที่ ยี่สิบแปดจุดสามเจ็ด ปรากฏพอไปตรวจวันที่ยี่สิบแปดคือถัดมาอีกสิบเอ็ดวัน ภูมิลดลงเหลือ ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด ของคุณบุ้งเนี่ยก็ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มเช่นเดียวกัน
ค่ะ
มันเลยกลายเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ผู้คนกลายเป็นเอาอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยไปฉีดวัคซีนมาแล้วมันภูมิขึ้นไหม
อืม
แล้วก็กลายเป็นคำถามอีกว่าฉีดมาได้สิบกว่าวันโอ้ภูมิขึ้นดีเลยแต่พอผ่านไปสักสิบแปดวันยี่สิบวันเอาภูมิกลับลดลงอย่างนี้มันคุ้มกันเราได้แค่เป็นหลักเดือนหรือเปล่า ล่าสุดเนี่ยก็มีอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคุณหมอระพีนะฮะซึ่งเป็นคุณหมออายุรแพทย์ครับนายแพทย์ระพีเลิศพงศ์พิรุธ บอกว่าตรวจภูมิแล้วหลังฉีดซิโนแวคครบสองเข็มภูมิไม่ขึ้นนะ สวัสดีเดลต้าเดลต้าก็หมายถึงสายพันธุ์อินเดียนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีเดลต้าของคุณหมอก็คงจะนัยยะว่าแหมก็คงจะติดเดลต้าได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
อืม
พอมันเกิดกระแสแบบนี้ทีมข่าวของเราฮะก็สอบถามไปที่อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์พูดถึงประเด็นน้องแต้วนี่เลยบอกว่า แนะนำอย่างนี้ อย่าไปตรวจภูมิตามแลบต่างๆเพราะใช้วิธีการที่ไม่เหมือนกันหน่วยออกมาไม่เหมือนกันมันเทียบกันไม่ได้ ประเด็นของอธิบดีบอกอย่างนี้นะฮะ โดยเฉพาะการตรวจในแต่ละแลบที่ตั้งค่าตรวจต่างกัน มันทำให้การวัดผลก็ต่างกันไปด้วยเช่นกัน แต่อย่างกรณีของแต้ว ถ้าภูมิขึ้นหลักพัน ถือว่าสูงพอสมควรแล้ว เวลาตรวจในแต่ละครั้งภูมิเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้คือลดได้เพิ่มได้แต่ถ้าเกิน หนึ่งพัน ถือว่าใช้ได้ อ้าวถ้าฟังแบบนี้พอเข้าใจได้นะฮะ
ค่ะ
ของน้องแต้วเนี่ยอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือครั้งแรกเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก แต่ว่าครั้งที่สองที่ไปตรวจเนี่ยเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบแปด แสดงว่าตรวจแต่ละครั้งถ้าเกินพันถือว่าใช้ได้แต่มันอาจจะมา หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันสามร้อย มันเขาเรียก vary ก็คือลดได้เพิ่มได้
อืม
แต่อยู่ในหลักพันถือว่าใช้ได้
แล้วของคุณบุ้งล่ะคะคุณบุ้ง
ของคุณบุ้งคุณบุ้งเนี่ยเขาหน่วยเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ตอบแบบนี้ไม่ได้
อืม คือตัวเลขมันดูน่าตกใจ <laughs> ยี่สิบกว่าสามสิบกว่า แต่คนละหน่วยกันเหรอคะ
ใช่ฮะ คนละหน่วยกันทีนี้ตอนนักข่าวไปถามคุณหมอสุภกิจอธิบดีเนี่ยเอาของน้องแต้วไปถามไม่ได้เอาของคุณบุ้งไปถามเพราะฉะนั้นก็บอกไม่ได้อ่ะอย่างนี้นะฮะทีนี้คุณหมอบอกอย่างนี้ครับว่าการจะตรวจหาระดับภูมิที่สามารถอ้างอิงได้นั้นต้องใช้วิธี
อ๋อ ค่ะ
พี อาร์ เอ็น ที ก็คือเจาะซีรั่มซึ่งซีรั่มตัวนี้เป็นซีรั่มน้ำเหลืองแล้วเอาไปตรวจไปตรวจกับเชื้อไวรัสสายพันธุ์ต่างๆโดยตรงเพื่อให้รู้ว่าระดับภูมิต่อสายพันธุ์นั้นเป็นอย่างไร การตรวจแบบนี้ตรวจไม่ได้ที่ไปตรวจกันเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรได้มากต้องตรวจในระดับห้องแลบทำเป็นงานวิจัยเลย ดังนั้นไม่แนะนำให้ประชาชนไปตรวจหาภูมิคุ้มกันกันเอง การตรวจหาภูมิต่อไวรัสนั้นทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำอยู่แล้ว ยืนยันว่าจะรายงานผลต่อประชาชนอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ
ถ้าฟังแบบนี้ก็คือให้รอเนี่ยทางกรมวิทย์เขาทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะรายงานผลว่าแต่ละวัคซีนแต่ละยี่ห้อมีผลต่อการสร้างภูมิอย่างไรออกมาในระดับเท่าไหร่ต้านไวรัสได้มากขนาดไหนตรงนี้ก็ตรงกับหมอมนูญลีชเวงวงศ์นะ
ค่ะ
ก็พูดเหมือนกันฮะว่าการไปตรวจตามคลินิกหรือตามแลบต่างๆค่ามันออกมาค่อนข้าง vary ได้ไม่เหมือนกันตรวจเวลาใกล้เคียงกันก็อาจจะออกมาผลต่างกันแต่ก็วัดอะไรไม่ได้
อืม